ใครเล่นในโทรศัพท์ เย่ เก็บขยะ แต่มีรถสปอร์ตครับ เอาละ ไปอยู่ขยะด้วยกันน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
ไปขี่เองก็ได้
เออมันภารกิจไปเฉยเดี๋ยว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  Get on the black to เออนั่นแหละถูกแล้ว คุณต้องไปขึ้นข้างหลัง เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง
อยากล่วงรถปะล่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังเหมือนกัน มันทำคนเดียวดิ นี่จะเป็นผลผลพลอยได้กับมันด้วย
แล้วเอ้าชนอะไรวะ ช่วยสังคม
เอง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  เออมีสองอัน มาดิ แซกแซกคอยโคบรถไว้เพราะว่ารถรถเดี๋ยวมันจะมีคนมายิงรถ ขอวางไว้ เดี๋ยวจะมีคนมายิงรถเราเนี่ย
รถอื่นต้องขี่
อีกไม่นาน
ฮะใครยิงวะ ยิงเหรอ
จะหยุดยิงได้ยังวะหยุดยิงได้ยัง
หยุดยิงเนี่ย <laughs> ยิงอีกทีนึงเจอกันแน่นะลองยิงดี อ่า
โอ้ยิงไม่ได้ไม่ห้ามไม่ทัน
เรียกว่าท้าทาย
ท้าทายอะ ท้าทายเหรอ
โคตรเหี้ยเลย
<laughs> ขอโทษขอโทษขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขอโทษขอโทษลุง
เออเร็วๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมีเวลาจำกัดเห็นไหมน่ะแปดอ่ะ
ลุง เร็ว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 
ไอ้เหี้ยบัว ตัวด้วย น่าจะนะสามอันลงมาคนนึงแซกก็ได้โอ้เฮ้อ
มันไม่มันไม่เห็นจุดนะนี่ไม่เห็นจุดอ่ะ
ไม่เห็นกันใช่ไหมไม่เห็นจุดกันใช่ไหมเออเดี๋ยวนี้เอง
น่า น่าเห็นแค่สองคนมั้งแต่ไอ้ตาไปดิตา
เดี๋ยวสองคนใช่เพราะว่า
มึงเห็นจุดอ่ะ
อ่ะแล้ว
ไม่เห็นวะไม่เห็น
มาแล้ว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 
ไม่เห็นก็ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแซกแซกคอยคุ้มกัน
ไหนไหนไหน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เอา
เดี๋ยวดิเออ ไม่ต้องขยับเดี๋ยวไม่ขยับอยู่กับที่ก็ได้แล้วก็ยิง
ไม่ โอเคโอเค
ยิงไม่เฉย
ลกลกลกมันลกมันลก
โอ้โห ครบทีครบทีจะตายแล้ว ไอ้ตาอยู่นี่อยู่ อยู่ออกไป เต็มเต็มเลยตา
โอ้โหข้างในก็มีนะเอาไปเล่นไป เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาช่วยเอ้ยตาระวังแตกตา
เออเข้ามา
กันก่อน
โอ้ข้างหน้า ข้างหน้าเอ้ยขยะเอ้ยเดี๋ยว ข้างหน้าเอ้ยขยะเอ้ยเดี๋ยว อยู่อยู่อยู่เฉยก็ได้อยู่เฉยก็ได้ไอ้ เจ้าของขึ้นรถตะตะตะ
โอเคหมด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 
รถมันระเบิดนะ ผมไปจอด
เร็วเร็วเวลาจะหมดแล้วขยะมา
เวลาหมดก่อน
มันเหลือตั้งกี่ที่
เหลืออีกเยอะ
เอ้า
เอ้า
มึงทิ้งทำไมเล่า
กด E กด E กด E E ใกล้ๆ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ดิฟดิฟเออ ไม่มีอะไรทำอ่ะรู้รู้เลยว่ารถแม่งช้าเลยต้องบีบแตรเล่น
มาแน่มาแน่
มันลงมายัง เออลงมาเร็ว เร็ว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  เชี่ยมึงไอ้สัตว์โดนหักเงินเดือนนะเว้ยมึงทำช้าเฮ้ยโออาชนได้ดิ
ไม่เห็นวะ
โอ้โอ้ กำลังกำลังกำลัง เอาไอ้เหี้ยมึงโอ้โห
ข้างหลังก็มีนี่ว่ะ
ขึ้นเลยก็ได้นะ ขึ้นเลยก็ได้นะตะ ขึ้นเลยขึ้นเลยแล้วเราเข้าไปจุดหมายต่อไปเราแล้วยิงข้างบนบนรถได้ก็ได้
ยัง
ไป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  โอ้ตรงเนี้ยเยอะจำได้ ไปเร็ว
ไปเราไปเก็บมาตะ ระวังถังน้ำมันระเบิดเด้อ
เออระวังอย่ายิงถังนะเดี๋ยวถังน้ำมันระเบิด เออเออโอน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 อย่าพึ่ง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 
มีกี่อันนะสี่อัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเต็มตัวจุดแดงมาแล้ว
สี่อันสี่อันนี่สองอัน ตามมึงไปเก็บไปเก็บไปเก็บตาอีกสองอัน พอดีคนอ่ะ
ระวังนะข้างหน้ามี เฮ้ยจุ๊กโอ้โหกระสุนแบบดิจิตอลเดอะแมทริก โอ้โหโดนกูทุกนัดไอ้เหี้ย ไหนวะ
โหเพียบเลยข้างหน้าก็มี
ตามมาตามมาเร็ว เอาแล้วถุงมา เอาถุงมา
เว้ยปืนแม่งดีดว่ะแม่งมีแวนเดลวะ
วิ่งมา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 
ไม่ใช่ละคนละเกม
ขึ้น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 โอ้ยโอ้ยเอ้า
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
สัตว์
ขึ้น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 โอ้ยโอ้ยเอ้า
อุ้ย พ่อมึงไอ้สัตว์
อะไรวะเนี่ย ชนเพื่อนกูเฉย เอาเก็บขยะเก็บขยะถุงขยะนะถุงขยะเก็บถุงขยะอีกอันนึงอีกอันนึง
อ๋อเหี้ยใครจะเก็บเอาไม่ทำวะ ขึ้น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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ชี้อีกสองนาที
เอาเวลาเลย เฮ้ย เอา เอาเอา
อืมอ่าดูดูดูกูส้นตีน
เฮ้ยรถเขียวรถเขียว ไปปั้นหน่อย
เอามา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 
อันนี้น่าจุดสุดท้ายแล้วมั้งอันนี้น่าจะไปจุดนี้ป่ะจุดวางป่ะหรือเปล่า
นั่นแหละตามไปเถอะ ไม่รู้อะ
จุดวางของอะ
น่าจะวางของมั้ง
ข้างหน้าอีกคันนึงนะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไอ้เหี้ยถึงกับลงรถเลยแบบ
ได้เลย ได้มีแล้ว
ทำอยู่ทำอยู่ ไม่มีเวลาแล้ว โอ้ โอ้
โอเค สวย
You sure they're not following you? See, the Vagos can go places a U S extradition treaty can't.
โรคอะไรโรคอะไร
I mean, nice, hot places with beaches that'll otherwise attract a snowbird like me. Okay, okay, good.
ดี
<laughs> We got the molly. Now keep on moving, come on, away from here. Go for it.
มันก็ไล่
Ha!
โอ้เพิ่งเปิดไมค์เว้ยเฮ้ย
อ่า
เปิดไมค์เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วทุกคนเข้ามาแล้วห่างหายไปนานเลยว่ะเฮ้ย ขวาโว้วฟ้าอยู่ตรงนู้นครับ
ไกลไหม ไกล
เร็วๆ เนี่ย
เออ
มึงก็ปั่นเลยเนี่ยอยู่ที่นั้นไง อยู่คนเดียว ขอที่แต่ขอไปอ่ะ อุ้ยอุ้ย อะไรนะ
พี่อุ้ยฟังเมื่อกี้พอดีอ่ะ
กูเด็กมึงเนี่ยกูเห็นมึงแบบไปช่วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มากลับมาเป็นเหมือนเดิม สวย แทงแทงกว่า
เออแตงกวา
โอ้โหเนี่ยแทง โอ้ยอยากอยากให้ทุกอย่างมันลงไปเลย ว่าเหมือนกันนะบีหนึ่ง
โอ้
นาฬิกาไว้มึงอะ โอเคจังวะ จะเอา
น้ำเลยน้ำเลยน้ำเลยวะ ไม่อยู่ไปหาตรงโอเคข้างใน
<laughs> ป้ายนี่มันแข็งจังวะแข็งปะวะป้ายเนี่ยขอลองทดสอบเลยดิโอ้แข็งจริงโอ้แข็งจัดไวเบเนียม
โอ้
ไวเบเนียมไอ้สัส
เดี๋ยวไม่ก่อนจะถึงหน้ากู
ดูความว่างเอาเหี้ยมีคนมาฆ่าดาวรุ่ง
อะไรอ่ะ
มาเอาปืนมั้งกดแล้วกดแล้วน่ะมันไปเอาเรือไปเรือไปเรือไปเรือเอาปืนแล้วเรียบร้อยไปไปเรือ
อุ้ย อะไรอ่ะ
มากูมาอีกแล้วรอรอตะรอตะไปรับตะเลย
อ๋อ
อ่ะอะไรวะ
ไปแม่งเล่นนู่น
อ๋อ มันเล่นระเบิดแล้วตา
ดูความกวนส้นตีนของมันอะไอ้เหี้ยอ่า
เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ที่ไปที่ไปตรงเกาะว่าวะเนี่ย แล้วก็ขี่เรือหนีอ่ะ ใช่ป่ะที่ผ่านซอยเล็กๆอ่ะ
อืมไม่แน่ใจนะไม่น่าใช่ตรงนี้ไหม
เอ้า เฮ้ยรถกูนี่ว่ะ ไอ้ตา
อ่าเนี่ยดูดูความกวนส้นตีนของมันเห็นปะ
ขี่รถกูลงน้ำไหม
เห็นไหมแล้วครับท่านผู้ชม
รอ
นึกว่ารถบอด
โหรถบอดสี
บอทก็ไอ้เหี้ย
เออ
แดงเนี่ยนะ
แล้วแดงฉานมาเลยแบบ
โทษโทษโทษ
โอ้ใช้สูงหน่อย
เออโทษโทษเลย
มองไม่เห็นข้างหน้าเลย เฮ้ยนี่มันไปบุกบุกที่ไหนเปล่าเตรียมระเบิดมือเลยครับ นี่ไงหมู่บ้านเนี่ยที่ต้องมาฆ่าพวกมันแน่เลย stealth ปะวะต้อง stealth แน่เลยเนี่ย
แดงขึ้นขนาดนี้
เช็คเอาโอเคแต่มันไม่ได้บอกว่าให้ stealth นะเดี๋ยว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 หรือว่าต้องวะเดี๋ยวนะต้องปะวะต้องปะต้องปะวะ
ไป
ไม่ต้องหรอมั้งไปดูดูตรงข้ามนะมันมองกันกับมองกันอ่ะคือเชลเดอร์โชว์เอาแล้วบอกนะเฮ้ย
ยัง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 ไม่มอง
เฮ้ยเฮียนี่เดินมา
ไหนใครเดินมายิงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไอ้นี่อยู่ยิงไอ้ตัวเดินเดี๋ยวนี้ยิงไอ้ตัวซ่อมรถสามสองหนึ่งเอาเลยโอเคโอเคช้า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 ไอตัวนั่งไขว้กันน่ะสองคนน่ะ
เฮ้ยกดย่องกดย่องกดย่องกดกดย่องกดย่อง
เห็นนะใจเย็นนะใจเย็นย่องย่องนะย่องนะเอ้ยเห็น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 ออกไปคือเห็นเลยตะ
ใช้มุมกล้องตะใช้มุมกล้อง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ออกต้องออกมาไกลๆอ่ะ ออกมาไกลๆดิ โอเคนี่พร้อมแล้ว standby แล้ว
โอเคก็ลองลองดู หัวโล้นอ่ะหมอตัวนู้นไหม
เออกูเอาตัวนู้นแล้วกันมา
อ่ะสามสองหนึ่งเอาเลย
เฮ้ยมีคนกำลังเดินมาหนึ่ง
เอ้ยมีคนเดินมาด้วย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 
ให้มันมาอีกนิดนึง
มันเดินมาแล้ว
ได้นะได้นะ
มันเห็นป่ะไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงพวกนั้นน่ะมันเห็นป่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยเหี้ยทำไมไม่ตายอ่ะ
เกือบแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยกูซ้ำ
เฮ้ยอันนี้ต้องไวๆแล้ว สองตัวเห็นป่ะ
เอา
มันมี
เออ
เออ
กี่ตัว
นี่เล็งเสื้อดำไว้
ดูตัวซ้ายแล้วกัน
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นไม่เห็น
อ่า
อ่า
อ่าแซก
ใคร
ยิงเลยตะ
เดินเสื้อดำอ่ะแซกยิงหนึ่งสองสาม
เห็นใครเห็น
หนึ่งสอง
เออ
หมดแล้วนี่
สวย เห็นยังวะ เฮ้ย ดูคัด
ว่าแม่งมาอีกแน่เลยวะ ดูจากเสียงเพลงแล้ว
ไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ออก ไป
ใช่เหรอ
<laughs> ตำรวจออกจากที่นี่ไหมไง
ใช่เหรอ
ตำรวจออกจากที่นี่ไม่หรอ
ไม่ใช่
เออแวนแวนแวนรถตู้รถตู้
มันแบบ
รถตู้อยู่ไหนเมื่อกี้กูเห็นรถตู้อยู่
มันตุ้นอยู่ใครวะน่ะ ตะ
โลเคทเดอะแวนนี่ไงนี่ไงรถตู้อยู่นี่
ล่มนี่วะ
ขึ้นมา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 ให้หมด
เดี๋ยวสองคันไม่หรอ
ขึ้นข้างหลังขึ้นข้างหลังข้างหลังได้เอาสองคันเหรอ สองคันก็เอามาแต่มันขึ้นจุดเหลืองแล้ว
เออ
เฮ้ยมันมาแล้วเนาะ
มาแล้ว
ขึ้นข้างหลังได้ก็เฮียละ
ขึ้นหลังได้ไม่ได้มันมีของโอเค
สองคัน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 ทั้งนั้นสองคัน
ยิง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 
ไปเลยครับมันไปกันเลยไปกันเลย
ยิงคันน่ะใช่ไหมมันมีคันใช่ไหมถ้าไม่มีคันเอามาเลย ข้างหน้าข้างหน้าแท็กยิง
เอ้า
อ้าวเฮียไม่มีคน
แล้วอีกคันนึงไม่ใคร
อ้าว
มาเคลียร์กูเหรอไม่ใครมาครบเหรอ
อ้าวมีสองคันเหรอ
ตามีสองคำสองคำเป็นสัตว์สองคัน
ตาตาตาไปไหนวะเออมึงขี่ตามมาแล้ว
โอ้ยเฮีย
ช็อปเปอร์เลยมึง
มึง ขึ้นข้างหน้าแท็ก
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวตาตา
มอไซค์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 
เดี๋ยวเลยความ
สวยมอไซค์ข้างหน้า
ตาโอ้ข้างหน้า
สวย
เอ้าเนี่ยมันไม่ขึ้นสีแดงโทษโทษโทษไม่รู้
กูก็จะรู้เลยเออโอ้กูเลย
วนแม่งเลย ไป หลังมาแล้วหลังตามมามอไซค์ สวย มอไซค์คน
เฮ้ยข้างในตัวนึง
ความเร็วตกซ้ายมอเตอร์ไซค์หน้ามาไอ้ที่แม่ง
เหี้ยแม่งนึกว่าคนเด็กมั้ง
เฮ้ยข้างหลังหลังหลังตามหลังตามหลังตาม หลังตายคนขับตายมอเตอร์ไซค์ข้างหน้า
เฮ้ยเออจะแตกวะ เอาไปไหนวะตาเอากูเลยเถอะกูขี่รถยิงไม่ได้วะ
มาดิมารับนี่มารับนี่
ซ้ายมอเตอร์ไซค์
ตาย
โอ้จะตายแล้วป่ะมันลองเลย
เฮ้ย เอาไปดิเอาไปดิ
เฮ้ยใครอะ
เอาไปดิเอาไปดิ
มันบอทไม่ใช่เหรอ
เอาเลยชน แตก
รอแป๊บนึง
ข้างหน้ามอเตอร์ไซค์ ชนซ้ำไอ้สัตว์ไม่ต้องขึ้น
จอดจอดจอด
เอาตามหลังแล้ว
ข้างหน้า มอเตอร์ไซค์ปะมอเตอร์ไซค์รถเก๋งมอเตอร์ไซค์ละ
ยิงข้างหลังไม่ได้เฮีย
ไอ้พวก เอ็ม ซี อ่ะ ชนแม่ง อีเกียทางไปเยอะอยู่นะเอาไปไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามา
มึงอย่ากราบหายสัตว์
มัน
หลังมันตามนะ
น่าจะเคลียร์ละ
เฮ้ย
น่าจะเคลียร์ละ เคลียร์ละ ไม่น่ามีคนตามละ
อย่างนั้นอ่ะ
ระเบิดใครวะ
เออเออ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ยังหน้าหน้ามาไฟมาไฟ โอ้ยเหี้ย
เบียด เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีเหรอนี่
เออ
โอ้ขับดักยันตรงนี้เลยเหรอตายซะไอ้สัตว์
ในเมืองก็เยอะแล้วนะ
ดูนะครับ
ไอ้ในเมืองไม่น่ามีเยอะนะ อุ้ย
ผมมันอืดที่หาย
อะไร เอ็ม ซี เหรอ เดินล็อก
ข้างหน้าน่ะ เหยียบเหยียบ เดี๋ยวได้ไม่ยิงข้างหลังไม่ได้ มาใกล้ดีกว่า ข้างหลังนะข้างหลังนะ
ที่ตัว
เดี๋ยวข้างหน้าหน่อยร่วง เดี๋ยววะข้างหน้ามีแล้ว เหี้ย ตามมาสองคันปะ รอด ข้างหน้าคันนึงไป ไปสองคัน อืมเดี๋ยวปั๊มไม่ตายด้วยเฮ้ย เฮ้ยผิดทาง ทางนี้ทางนี้ก็ได้ ไม่เหี้ยกูหลงทาง
เลยว่าว่าจะไปซื้อที่ไหน
ไกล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 กูจะเลี้ยวทางนี้เพื่อนกูจะไม่เหี้ยนี่มันสูตรกู เออ เอ๊ะ
Hey, the Lost, right? I mean, those guys don't think we had anything to do with this. I mean, we're neighbors, right? See, I mean, I don't shit on my doorstep unless Trevor tells me to, but that was only once. But what I'm trying to say is that I only rarely shit on doorsteps. And when I do, I don't want the doorstep owners finding out.
มันจะมียาอยู่ข้างใน
เนี่ยจำได้
เนี่ย
<laughs>
ยาข้างใน
Marvelous. Okay, it's too late to save my marriage, but, you know, I got it.
ผมฆ่าแม่งทันที กดสัตว์ เธอจงไปนอน